4 3
พี่ๆเหมือนเดิมทุกคน
เออ เอาวันนี้มาเปิดประสบการณ์กับ UOB เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับวันนี้ก็มางาน UOB KrisFlyer นะครับของ
จ้ะ
Singapore Airlines ใช่ไหมครับร่วมกันก็รู้สึกดีใจมากเนาะเพราะเราเป็นคนที่ใช้บัตรเครดิต
จ้ะ อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มีการแลกไมล์เพื่อเดินทางแล้วก็เดินทางก็เยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าเป็นงานที่
เออ เออ อ่าอ่า
สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็ไม่เฟกอะ
เออวันนี้ถือว่ามาหาแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวเพิ่มถูกปะ
<laughs> ครับผม ใช่ แล้วก็ยิ่งรู้ว่าแบบบัตร
<laughs>
UOB มีวิธีการแลกไมล์ที่มันง่ายขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าแลกง่ายขึ้นก็น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าขั้นตอนของการแลกปกติ
จ้ะ อ่า
จะไม่ได้ง่ายมากแต่เขาทำให้มันง่ายก็คิดว่านักเดินทางทั้งหลายน่าจะฮือฮากับเดียวนี้ครับ
อืม เออ เอาฝากเชิญชวนละกันสำหรับใครที่แบบอยากท่องเที่ยวแล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้ดีกว่าคุ้มค่ากว่า
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับมาสมัครนะครับ UOB KrisFlyer นะครับผมเป็นบัตรเครดิตนะครับถ้าเกิดว่าสมัครตอนนี้มีสามารถลุ้นโชคได้ด้วยนะครับ
อ่า
ได้ 420,000 ไมล์นะครับก็คือได้ตั๋วเครื่องบินนะครับ
อ่า
Business Class 2 ที่จากนี่ไปจนถึงลอนดอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบสมัครแล้วก็รีบมาชิงโชคเผื่อคุณจะเป็นคนโชคดีคนนั้นครับผม
อ่ะขออนุญาตถาม Happy Birthday ที่ผ่านมาย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณมากครับ Happy Birthday ขอบคุณครับผม
เขาบอกว่า 34 ปีแล้ว <laughs> เขินไหมอายุตัวเลขนี้เขินไหม
ปีนี้ 34 ปีแล้วใช่ 34 ปีแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับจริงๆจริงๆชอบแบบ
เออ
จริงๆไว้ทุกๆปีเราก็จะรู้สึกว่า34 ปีที่แล้ว33ก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นไปตามวัยไม่ได้พยายาม
อืม อ่า
จะทำตัวให้เด็กลงหรือทำตัวให้แบบอายุมากกว่าความเป็นจริงก็ธรรมชาติเนาะเราอายุเท่าไหร่เราก็เป็นอายุนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโต
เออ
สะสมประสบการณ์ชีวิตไปเรื่อยๆ
บางคนบอกเขาเลขสามไม่อยากนับแล้วแต่เล็กไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ผมเฉยๆครับผมคิดว่าบางคนก็จะคิดว่าถ้า30ก็คืออายุเยอะแล้วแต่สำหรับผมผมแบบว่าด้วยชีวิตหลายๆอย่างก็รู้สึกว่ามันยังเริ่มต้นหลายๆอย่างนะคนเราชีวิตเรามี
เออ อ่า
phase เด็ก phase วัยกลางวัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
enjoy life ให้ได้มากที่สุดครับผม
เป็นยังไงบ้างสำหรับวันเกิดที่ผ่านมาเป็นแบบเรื่องใหญ่ไหมหรือว่า Happy Birthday กันสบาย
เอาจริงๆผมเกือบจะลืมวันเกิดของตัวเองด้วยซ้ำครับผมด้วยความที่เราทำงานหนักแล้วมันวันไหนนะ
ๆจ้ะ อ่า
มันกำลังอ๋อมันกำลังจะถึงแล้วแล้วก็มี birthday กับที่บ้านแล้วก็ วันนั้นบังเอิญก็เขียนเข้าไปในกรุ๊ป หาแบบเพื่อนๆที่สนิทกันแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็แค่นั้นเลยไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เนาะพอเรายิ่งโต
อ่า ครับ
birthday มันก็จะไม่ได้อะไรมากใช่จะเรียบง่ายแค่ได้อยู่กับ
เล็กลง แต่เค้กน่ารักนะเค้กหวานเกินเรานิดนึงนะคะ
ใช่เค้กก็น่ารักมากครับแล้วก็แบบพี่ๆที่เราทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นช่อง3เป็นสปอนเซอร์ต่างๆที่เราถือพรีเซนเตอร์ก็ส่งมาแล้วก็คอมเมนต์ของคนที่แบบ
เออ
ไม่ได้เจอกันหลายปีไม่ได้คุยกันหลายปีก็ Happy Birthday ก็รู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกอบอุ่นมากครับ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมในวัย34 ปีหรือว่าตั้งโกอะไรใหม่
34 ปีก็อยากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับอยากจะได้เพราะว่าผมรู้สึกได้ว่าปี2ปีที่ผ่านมาผมทำงานหนักแล้วก็
ๆย่า
แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ปีนี้ก็คือจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ
ก็เกิดอะไรขึ้น
ก็แสดงว่าจะเบางานลงหรือยังไง
ไม่เชิงเบางานลงแต่ว่าทำงานให้แบบให้คุ้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า
<laughs>
ใช้หัวมากขึ้น
อ๋
เออ
ไม่ใช่ใช้
อ
กันอย่างเงี้ยเหรอ
แรงอย่างเดียว
อ่า
เออ
ใช
อ่า
หรือที่อ่เล็กหายไปเป็นเพราะว่าไปรักษาเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับที่แบบว่าทำแต่เบื้องหลังทำแต่
ใช่
โครงการของเราที่
ใช่ใช่คือผมมีปัญหานิดๆหน่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ใช้เวลาในการ
อืม
แต่ตอนนี้หายแล้วตอนนี้ใกล้จะหายแล้วก็โอเค
100% แล้วยังครับตอนนี้หรือว่า
ก็เกือบแล้วครับผมเกือบแล้วครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรคะ
มีเรื่องกล้ามเนื้อนิดหน่อยครับผมเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องเอ็นเรื่องอะไรฉีกอะไรประมาณเนี้ยครับที่ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ตอนนั้นพอมันเกิดอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกตระหนักหรือว่าแบบเครียดหรือกังวลอะไรยังไงบ้างอะไร
ก็เลย ก็รู้สึกว่าเราจะทำงานหนักประสบความสำเร็จแต่ถ้าร่างกายเราไม่ดีมันก็สุดท้ายแล้วมันก็เท่านั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันคุ้มไหมที่แบบ คือเราเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างแล้วพยายามทำเองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ จนบางทีมันฝืนร่างกายความเป็นจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอมันเกิดแบบเกิดเจ็บเกิดอะไรขึ้นมา เราก็กลับมาคิดแล้วแบบเออเราอาจจะต้องวางแผนดีกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็ให้ร่างกายเป็น priority มากกว่านี้ครับ
ก็เรียกว่าปรับเหมือนปรับเยอะเหมือนกันไหมครับสำหรับ
ก็ปรับเยอะครับก็พยายามจะแบบ เสาร์อาทิตย์ไปกับเพื่อนๆก็น้อยลงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่าปาร์ตี้เหรอ
<laughs> คือไม่ถึงกับปาร์ตี้หรอกแต่ว่าแบบไปนั่งกินนั่งอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆก็
อ่า
ตอนนี้ก็ปีนี้ก็บอกว่าได้แค่วันนี้กับวันนี้เท่านั้น
อ่า
อ่าอ่าอ่า
และพยายามจะนอน5 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงครึ่งทุกวัน
เออ
ตื่นขึ้นมาจะได้สดใสจะได้มีแรงในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆที่ ด้วยวัย34ผมก็คิดว่าถ้ายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆครับ
คือเปลี่ยน mindset การใช้ชีวิตเลยสำหรับปีนี้
สำหรับร่างกายสำหรับร่าง
อ่า
<laughs>
กาย
อ่า
เออ
แล้วทำได้ไหมคะ5 ทุ่ม 6 โมงครึ่งเนี่ย
ก็มันมาเพิ่ง 2 อาทิตย์ก็ทำได้อยู่เพิ่ง2
<laughs>
ได้อยู่ใช่ไหม
อาทิตย์ได้อยู่ได้อยู่
อ่
เออ
ได้
แล้ว
เริ่ม
า
อยู่
แบบนี้จะได้
เข้าที่เริ่มเข้าที่
เข้าที
แล้วแบบนี้จะได้เห็นออกงานบ่อยขึ้นไหมครับหรือก็ยังจะไปอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่
ถ้าเขาชวนผมก็ไปครับผม
เอออันนี้ขอ
เออ
ก็
อนุญาตถามกับ
ครับ
ต้นสังกัดอะครับตอนนี้สัญญาเป็นไงบ้างครับอเล็ก
ครับผม ก็ยังเป็นยังเซ็นกับช่อง3อยู่ครับแล้วก็ ก็ยังไม่ได้หมดเร็วๆนี้แล้วก็เอาเข้าจริงๆโดยส่วนตัวก็เป็นบ้านของเราเนาะเราอยู่มาตั้งแต่8
อ่า
ขวบอะ <laughs> เราแบบว่าคงยากที่จะไปไหน
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ เราก็เลือกงานมากขึ้นแล้วก็ดูจังหวะที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับคือถ้าจะ ใจก็อยากจะทำอะไรที่มัน คืออยากแสดงต่อไปแต่อยากแสดงอะไรที่มันรู้สึกว่ามันใหม่ๆมันท้าทายมากขึ้นนะครับอย่างละครตอนนี้ก็ไม่ได้มี นะครับเราก็รู้สึกว่าถ้าจะเล่นละครอีกก็น่าจะต้องเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันเราอยากที่จะลงไปลุย
บทมันโดนเลย
มันใช่บทมันโดนแบบสภาพแวดล้อมมันมีความสุขในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เนาะอย่างที่ว่าเราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราทำองค์กร
ค่ะ
2องค์กรเราบริหารของเราเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีสิ่งที่3ก็คือแบบการเล่นละครด้วยควบคู่กันไปเนี่ยเราต้อง make sure ว่า จังหวะอะไรหลายๆอย่างมันลงตัวครับผม
บทเข้ามาเยอะไหมคะอเล็กครับ
จริงๆไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเท่าไรครับแต่ก็มีคำถามมาแต่ผมก็ค่อนข้างแบบชัดเจนว่าแบบเออช่วงนี้แบบด้วยองค์กรที่เราทำ
บทที่
ก็ไปได้ด้วยดีด้วยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็เรามาทำยูทูบของเราด้วยยูทูบก็แบบเออก็เห็นหนทางอะไรหลายๆอย่างที่ เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นผู้จัดเราก็เป็น produce เองถ่ายก็ถ่ายทำที่บ้านเราออฟฟิศก็อยู่ติดกับบ้านเราเราเหมือนมีโลกของเราอยู่ที่แบบ ถ้าใครจะดึงเราออกจากโลกเนี้ยมันต้องรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆอะครับ
แล้วบทอะไรที่เราอยากเล่นนะครับที่แบบว่าท้าทายแล้วแบบโดนๆสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
คือผมแค่รู้สึกอยากเล่นอะไรที่มันเป็น realistic acting มากขึ้นนะครับแบบเราดูแบบซีรีส์ต่างประเทศแล้วเราก็เห็นว่าแบบเออสมัยนี้การแสดงมันไปถึงไหนเท่าไรแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นที่มัน real ที่มันไม่ใช่แบบว่า แบบ ที่มันเป็นคำพูดที่คนพูดจริงๆเขาใช้กันหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตคนได้จริงๆ แล้วแบบแสดงโดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องเค้นไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรเยอะมากแบบรู้สึกว่าด้วยวัยมันแบบ
ดราม่าหนักๆไม่ไหวแล้ว
คือ drama ไหวได้แต่ว่า
คือแสดงจากธรรมชาติจากตัวเราปะ
อยากให้มันเป็นอะไรที่มันธรรมชาติครับ
ปีนี้มีเป้าหมายเรื่องครอบครัวสร้างครอบครัวอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็คิดๆครับ
เออ
บอกตามตรงว่าก็คิดๆแล้วแต่ว่ายังมีหลายๆอย่างที่ยังมีด่านหลายๆด่านที่รู้สึกว่า
เออ
ต้องแบบ เซตให้ดีก่อนเนาะ
แต่ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี
ก็ได้ดีไปได้ดีครับ
เออ
เรามีการคุยกับเขาไหมฮะกับเอ๊ะเพราะเราคิดเริ่มคิดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องนะ
ก็มี
เออ
เขาว่าไงบ้างฮะ
ครับเขาก็เห็นตรงกันเห็นตรงกัน
อ่า
เออ
ด่านที่ว่ายังที่บอกว่ามีหลายๆด่านต้องคิดถึง
หลายๆด่านด่านตัวเราเองเนี่ยหลายๆด่าน
อ๋อตัวเราหลักเป็นหลักๆอ๋อ
เออ ด่านงาน
อ่า
เออ
ด่านความพร้อมคือ
อ่า
เออ
การแต่งงานมันไม่ใช่แค่คนสองคนแบบแต่งแล้วก็จบเนาะมันก็แบบ
ค่ะ
มันก็จะต้องคิดถึงถ้าเกิดว่าเรามีลูกเราจะสามารถส่งเขาเรียนได้เขา เราพร้อมกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วหรือยังพร้อมที่ จะมอบ แรงของเราทั้งหมดให้กับอีกคนคนหนึ่งแล้วหรือยังจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้ที่จะถึงตรงนั้นแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ายังอยากจัดการเรื่องงานอีกสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ
และทางเขาเคลียร์ด่านรอหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ทางเขาเคลียร์ด่านรอหรือยัง
เคลียร์ด่าน
เขาเคลียร์ดันเขาเองก็เป็นคนทำงานเหมือนกันก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันก็
ว่างานทั้งคู่ว่างั้นเถอะ
เข้าใจ คือ ผมน่าจะบ้างานกว่าเขาน่าจะบ้างานกว่าแต่ผมแบบ
เออ
แบบผมริเริ่มอะไรมาเยอะแล้วผมก็อยากจะทำให้มันไปถึงจุดที่แบบ ไม่อยากให้มันมีอะไรที่จะมาใช่ เราต้องมั่นใจว่าโอ้โฮเราเริ่มมาเป็น10ๆปีแล้วแล้วอยากให้มันเซตกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยดูครับผม
จะคิดเรื่องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ก็แสดงว่าเขาก็มีเคมีหรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ
คนนี้แหละใช
ไปด้วยกันได้ยาวๆใช่ไหม
่
เราก็ ไม่อยากจะแบบ พูดหวานแหววอะไรมากมายเนาะ
หวานได้ค่ะหวานได้หวานนิดนึงหวานโชว์หน่อย
คือแบบ คือรู้สึกว่าความหวานเนี่ยเราเก็บไว้ระหว่างเราสองคนได้
อ๋อ
โอเคเราไม่ได้เห็น
<laughs> แต่ว่า
อยากชื่นชมบ้าง <laughs> รอเล่นรอเล่น
แต่ ในแง่ของคืออายุก็เท่ากันแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
วัยที่อย่างที่พี่บอกก็34แล้วแล้วก็เรา ก็แบบเห็นเราก็ทำค่ายเนาะ
เออ
ทำค่ายเห็นเด็กเห็นอะไรพี่ชายเราก็มีลูกเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็เป็น Family Man คนหนึ่งแหละที่แบบ
อืม
เราก็มองหวังว่าเราก็วันข้างหน้าเราจะมีลูก3คน4 คน2คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีหลานมีลูกมีไปเที่ยวกันเยอะๆในแบบอีก10-20ปีข้างหน้าก็อยากจะมีภาพนี้เหมือนกัน
เออ เออ
แต่ถ้าเราแบบตัดสินใจด้วยความไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนอะภาพตรงนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอยาก จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบแล้วก็เป็นไปตามมารยาทของทั้งครอบครัวเราในหลายๆอย่างด้วยครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับรอจ้ะรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ